ฟังเรื่องของ Mariah Carey เดี๋ยวนะฮะที่บอกไปว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ ซ้อมนะฮะเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่นิวยอร์กเนี่ยมีการซ้อม แต่เธอเนี่ยไป late ถึง 3 ชั่วโมง มาดูกันนะฮะว่าน่าที่จะให้อภัยเธอหรือเปล่าครับ นักร้องสาวเสียงทรงพลัง Mariah Carey นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขาประจำเทศกาลคริสต์มาสเพลงนี้คุณต้องรู้จักผมชอบมาก
ครับ
All I Want for Christmas is You โอ้เพราะมากดังมาก
โหเพลงนี้ดังมานานมากแล้วนะ
ฟังทุกปีอะ
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเป็นเพลงฮิตที่ต้องฟังกันทุกปี เพราะเธอก็เป็นศิลปินขาประจำนะครับของพิธีเปิดต้นคริสต์มาสที่ Rockefeller Center Christmas Tree นะครับ Lighting Ceremony ครับที่จะมีศิลปินมากมายมาร่วมกันเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะฮะคือมันอย่างนี้ดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกไปมา
อืม
late เนี่ยมาซ้อม late เนี่ย3ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเธอเนี่ยคุยกับอดีตสามีอย่างนิกแคนนอนอยู่ เพื่อจะสะสางปัญหาชีวิตรักนะครับก็เลยทำให้มาซ้อมสาย
ครับ
ไม่พอนะครับวันนั้นเนี่ยฝนตกด้วยนะครับพอเธอมาถึงที่จัดงานปุ๊บหลังจาก3ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อ้อ
เธอบอกไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
ไอไม่ลงจากรถนะ เพราะว่าอากาศเนี่ยไม่ดีก็กลัวว่าจะกระทบต่อเสียงของเธอในวันแสดงจริง
เออ
ปล่อยให้เยาวชน 15 คนเนี่ยนะฮะที่ได้รับเรื่องมาเป็นแดนเซอร์เนี่ยต้องผิดหวังเพราะมันไม่มีการซ้อมเกิดขึ้นแฟนคลับก็มารอกันมากมายแต่ก็ไม่ได้เจอเธอ
ครับ สรุปคือไม่ได้ซ้อมด้วย
ไม่ได้ซ้อมแต่เธอทำอย่างไรนะครับเธอได้เขียนข้อความขอโทษผ่านทาง Twitter ของเธอนะครับบอกขอโทษจริงๆเลยนะครับเชื่อว่าเธอทุกคนมั่นใจได้เลยว่าเธอเนี่ยไม่อยากทำให้ไม่อยากจะทำให้ใครผิดหวังหรอกแต่เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันหนักเกินกว่าที่เธอจะควบคุมได้เลยบอกงี้ขอแก้ตัวแล้วกัน
ครับ
มาร้องจริงเลยในวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาร้องกันแบบสดๆโชว์พลังเสียงแบบเต็มที่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยและปรากฏไงรู้ไหมครับ
ไงครับ
งานจบลงด้วยดีทุกคนปลื้มใจหมดเลยครับ
ก็ดีนะเป็นแบบเป็นการแก้ปัญหาได้ที่แบบ
ยังไงล่ะ ก็ แต่ถามว่าโปรไหมแต่ก็คุณเข้าใจไหมวันที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าเสียงเธอไม่ดีเธอไม่สบายขึ้นมาวันที่3จะทำยังไงอ่ะมัน
อืม อืมใช่
ก็แต่ว่าอย่างน้อยงานมันก็จบลงด้วยดีอ่ะ
เพราะว่าเธอยังไงเธอก็คือ Mariah Carey นะครับ
นะครับเอามา